สวัสดีครับ ผมรองศาสตราจารย์ดรศิวฤทธิ์พงศกรอังศินรองอธิการบดีมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ที่รับผิดชอบงานทางด้านการวิจัย หนึ่งในงานนั้นคือการขับเคลื่อนวัฒนธรรมเพราะวิสัยทัศน์ของมหาวิทยาลัยคือการเป็นหลักในถิ่นด้วยนะครับสำหรับวันนี้ครับ นักวิจัยของมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ได้พัฒนาข้อเสนอโครงการวิจัย ในเรื่องของการสืบสานผ้าทอโบราณเมือง 12 นักษัตรทุนทางวัฒนธรรมเพื่อยกระดับเศรษฐกิจฐานรากและสร้างสำนึกท้องถิ่น ซึ่งผ้าทอครับเป็นวัฒนธรรมที่เป็นซอฟต์พาวเวอร์ที่สำคัญของจังหวัดนครศรีธรรมราชและมีการส่งเสริมมาเป็นระยะเวลานานสำหรับนักวิจัยของมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ครับวันนี้เรามีนักวิจัยจากหลายสำนักวิชามาร่วมกันพัฒนาแล้วใช้ศาสตร์ที่หลากหลาย เรามีศาสตร์ทางด้านวิทยาศาสตร์เทคโนโลยี เพื่อนำมาใช้ในการปรับปรุงและพัฒนาเพื่อสร้างระบบการผลิตที่แม่นยำมากขึ้น เรามีอาจารย์ทางด้านการเงินและบัญชี ซึ่งมีความเชี่ยวชาญทางด้านธุรกิจ เรามีอาจารย์ทางด้านการออกแบบเพื่อที่จะมาพัฒนาลวดลายรูปแบบของผ้าทอให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น เพราะผ้าทอที่เราจะพัฒนาขึ้น จะต้องเป็นผ้าทอที่ทั้งตอบโจทย์กับคนรุ่นใหม่กับผู้บริโภค ในส่วนนี้ครับสิ่งที่เราจะดำเนินการมีทั้งหมด 4 ด้านหลักๆ ด้านที่ 1 คือการสำรวจทุนทางวัฒนธรรม เพื่อสำรวจและรวบรวมข้อมูลทุนทางวัฒนธรรมผ้าทอของจังหวัดนครศรีธรรมราช เพื่อที่จะนำไปสู่การสร้างอาชีพที่ยั่งยืน ซึ่งในส่วนนี้ครับจะมีการสร้างผู้ประกอบการวัฒนธรรมให้มีความรู้เข้าใจกระบวนการที่จะสามารถดำเนินการต่อยอดได้ด้วยตนเองเมื่อสิ้นสุดโครงการไปแล้ว ด้านที่3นะครับเมื่อหลังจากที่โครงการเข้ามาดำเนินงาน ที่เราจะมุ่งเน้นก็คือเรื่องของการยกระดับคุณภาพชีวิต เพื่อสร้างมูลค่าเพิ่มของการทอผ้าในจังหวัดนครศรีธรรมราช และจะทำให้ผ้าทอตรงนี้ครับไม่ใช่เป็นซอฟต์พาวเวอร์ที่ถูกลืมไว้ด้านหลัง แต่จะถูกนำมาใช้โดยคนรุ่นใหม่หรือผู้บริโภคโดยทั่วไป ด้านสุดท้ายครับการสร้างการตระหนักรู้ของผลิตภัณฑ์ผ้าทอทางวัฒนธรรม เพื่อสร้างต้นแบบความสำเร็จของผู้ประกอบการ มีการสร้าง lifelong learner ที่จะทำให้ผู้ประกอบการนะครับมีการต่อยอดมีการพัฒนาตัวเองได้อย่างต่อเนื่อง
จึงได้ดำเนินโครงการสืบสานผ้าทอโบราณ เมือง 12 นักษัตร ทุนทางวัฒนธรรม เพื่อยกระดับเศรษฐกิจฐานราก และสร้างสำนึกท้องถิ่น
ผ้ายกเมืองนครนะคะเป็นผ้าที่บ่งบอกถึงอัตลักษณ์ของชาวนครที่มีมาอย่างยาวนานนะคะ เป็นผ้าที่มีฝีมือประณีตงดงามนะคะ ใช้เวลาในการผลิตเนี่ยยาวนานมากนะคะ แต่ว่าในปัจจุบันเนี่ยผู้ผลิตเนี่ยจะ ขายเป็นผืนนะคะยังไม่เน้นเรื่องการแปรรูปนะคะ ถ้าหน่วยงานที่มีความรู้นะคะเข้ามาส่งเสริม อย่างเช่นมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์นะคะ ซึ่งเป็นมหาวิทยาลัยที่อยู่ในพื้นที่ และมีบุคลากรที่มีความรู้ความสามารถได้เข้ามาสนับสนุนส่งเสริมนะคะ และได้รับโอกาสจากบพท.นะคะ
นี้ผลิตภัณฑ์ของเราก็ที่ทอเป็น ผืนผ้าส่วนมากส่วนใหญ่เราก็จะขายเป็นผืนผ้าซะส่วนใหญ่แล้วก็ได้แปรรูปมาไม่หลากหลายค่ะตัวนี้ก็อยากได้ผู้เชี่ยวชาญมา ช่วยออกแบบทั้งการแปรรูปแล้วก็ออกแบบในเรื่องของลายผ้าใหม่ๆ เพื่อจะได้มีตามความต้องการของตลาดแล้วก็ผลิตจะได้เพิ่มมูลค่าของผลิตภัณฑ์ของเราให้มัน ดูดีนะคะดูดีแล้วก็สามารถเป็นผลิตภัณฑ์ที่ พรีเมียมมากขึ้นนะคะ
สวัสดีค่ะ ฉันนางมนทาคณิดาค่ะ เป็นประธานกลุ่มของกลุ่มทอผ้าบ้านเนินมวงค่ะผ้าทออิโปรเมืองนครนะคะปัญหาเรื่องแรกคือตอนนี้ผลิตภัณฑ์ของกลุ่มเนินมวงเราผลิตแล้วอยากต้องการตลาดต้องขายให้ได้ก่อน กว่าจะได้เงินมาให้กับสมาชิกคือรายได้เขาฝากไว้กับกลุ่มทั้งหมดเลย
ถ้าว่ามอได้รับเข้ามาช่วยส่งเสริมในส่วนของ การ ต่อยอด ปรับปรุงผลิตภัณฑ์ออกแบบลวดลายหรือว่าการต่อยอดการนำผ้าเนี่ยกับไปสร้างงานอื่นๆไปประดิษฐ์เป็น กระเป๋าหรือของที่ว่าไม่ใช่เป็นผ้าตัวไปครับก็คือ ก็จะดีมาครับตอนนี้
นะครับเป้าหมายของเรานะครับเราต้องการที่จะสร้าง ธุรกิจขนาดกลางและขนาดย่อมที่ได้รับการยกระดับศักยภาพ 9 กลุ่มนะครับเราจะสร้างนวัตกรรมที่เป็นกลไกในการส่งเสริมการสร้างความเข้มแข็งทางเศรษฐกิจฐานรากที่ทดลองใช้จริงเนี่ยนะครับ27 ผลิตภัณฑ์ และมีการพัฒนาหลักสูตรเพื่อพัฒนาผู้ประกอบการและนวัตกรที่จะเกิดขึ้นอีก 4 หลักสูตรและสร้าง 1 cultural space ที่เป็นพื้นที่เชิงวัฒนธรรมในการที่จะมาต่อยอดใช้ประโยชน์ต่างๆและท้ายที่สุดครับเราจะมีบุคลากร 100 คนที่ได้รับการพัฒนาภายใต้โครงการนี้ นะครับอันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่เราดำเนินการทั้งหมดเครือข่ายที่ครอบคลุมในจังหวัดนครศรีธรรมราชจะเห็นมีเครือข่ายที่มีความแตกต่างกันและจะมี การเชื่อมโยงในการสร้างความเป็นไปได้ทางธุรกิจและสังคมรวมไปถึงวัฒนธรรม
มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์พร้อมที่จะร่วมกับบพท.สืบสานทุนทางวัฒนธรรมผ้าทอเมืองนคร สร้างคนสร้างรายได้จากทุนทางวัฒนธรรม